สวัสดีค่ะ พบกับอวยพรที่โชว์รูมเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้นะคะอวยพรอยู่กับรถรุ่น สิบ ประตู XLT เกียร์ออโต้กับชุดแต่ง HAMER ค่ะ คันนี้นะคะแต่งในชุดกันชนหน้าของ HAMER นะคะ เท่มากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงสองห่วงเลยนะคะ และเดี๋ยวอวยพรมีพิเศษสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูไฟของรถคันนี้นะคะ ว่าเราได้ทำการใส่ในเซตของไฟหน้ามัสแตงใส่เข้าไปนั่นเองค่ะ ซึ่งสวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นแบบสี่สเต็ปนะคะ มีสามขีด daylight ด้านล่างวงแหวนรอบนอก แล้วก็ลูกแก้วนะคะ ที่เป็นตาของดวงตาของคันนี้ที่เป็นสีน้ำเงินสีเดียวกับตัวรถนั่นเองค่ะ กระจังหน้าค่ะอวยพรได้เปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ เป็นกระจังหน้าของม้ามัสแตงนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ พร้อมกับไฟสิวที่เป็นสีเหลืองอำพันสามขีดด้านบนเลยนะคะ ขยับขึ้นมาค่ะ มาดูตรงสกู๊ปกันค่ะ สกู๊ปนะคะก็ได้ทำการแต่งนะคะในเซตของสกู๊ปฟิตรูปตัวม้าที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ และก็ตัดกับสีดำด้านนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะกับราคาโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พร้อมกับชุดแต่งนะคะที่พรแต่งเพิ่มเติมจัดให้นะคะ มาดูที่ซุ้มล้อกันค่ะ ซุ้มล้อนะคะเป็นแบบดำด้านมีหมุดเงินนะคะ ซึ่งเป็นบล็อกของซุ้มล้อเลย ไม่ได้เจาะเข้าไปกับตัวถังรถนะคะ และก็แต่งเท่ๆกับลายแม็กลายดอกไม้ เป็นลายคลิปเงินนะคะ ตัดดำนะคะ ซึ่งเป็นลายยอดนิยมของเรานะคะ กับแม็กขอบ สิบแปด นั่นเองค่ะ กับยางนะคะ คู่ยางของยาง Monster เอ ที สาม นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นั่นเองค่ะ เท่มากๆเลยค่ะคันนี้ แก้มข้างนะคะ ครอบให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับเบ้ารองมือเปิดคิ้วกันศาสตร์และเพิ่มความสปอร์ตกับราวหลังคาที่เป็นเซตดำด้านนะคะ ในส่วนของด้านบันไดข้างของเรานะคะ จากคู่ตัวโรงงานมาอวยพรได้ทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นของเซตของ HAMER นะคะ ก็เท่มากๆเลยค่ะ สติกเกอร์นะคะมีให้เลือกหลายแบบเลยนะคะ ของลูกค้านะคะ พี่ชานุนนะคะ เลือกเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีด้านข้างที่ติดคำว่า Ranger แล้วก็ Ford Performance นั่นเองค่ะ แล้วก็ roll bar นะคะ เป็นของ HAMER นะคะ เซตของ HAMER รอบคันเลยนะคะ พร้อมกับมีไฟเบรกดวงที่สามมาคู่กับตัว roll bar ให้ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชุดเท่จัดเต็มเลยชุดแต่ง HAMER นะคะ แล้วเรามาดูด้านท้ายกันค่ะ ด้านท้ายนะคะ แต่งในเซตของไฟทอรัดลมดำเป็นรูปปีกผีเสื้อบินนะคะ เปิดไฟเลี้ยวไฟหรี่นะคะ ก็จะเหมือนนกบินหรือผีเสื้อบินนั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะก็แต่งในเซตของกันชนท้าย HAMER เช่นเดียวกันค่ะพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงสองห่วงนี้ให้เลยนะคะคันนี้นะคะของเขาจะมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้สี่จุดนะคะทำการเปลี่ยนกันชนท้ายก็ยังคงเซ็นเซอร์ท้ายให้สี่จุดเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะก็มีติดฝาท้ายนะคะเป็นฝาท้ายนะคะสติกเกอร์เป็นอักษร Ranger นะคะเป็นศาสตร์โคนเล็กน้อยนะคะพร้อมกับนะคะตัวนี้มีเบ้ารองมือเปิดให้เรียบร้อย พิเศษเพิ่มเติมนะคะอวยพรได้ทำการใส่กล้องนะคะออกจอนะคะแล้วก็มีกล้องติดใต้โลโก้ Ford นะคะสวยงามและจัดเต็มมากๆเลยนะคะเดี๋ยวอวยพรพาชมรอบคันอีกทีนึงนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นเครื่อง สองจุดสอง เกียร์ หก สปีดนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวพรพามาชมภายในนะคะสำหรับภายในนะคะมาดูที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยนะคะหุ้มหนังนะคะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีระบบนะคะก็คือควบคุมหน้าจอด้านบนปุ่มขวามือ ด้านล่างนะคะ ขวามือก็ควบคุมในระบบล็อกความเร็วนะคะ Cruise Control นั่นเองค่ะ ส่วนด้านซ้ายนะคะ ควบคุมหน้าจอนะคะแล้วก็ด้านล่างซ้ายนะคะ ควบคุมในเรื่องของระบบการโทรเข้าโทรออก มาดูที่หน้าจอกันค่ะ หน้าจอนะคะเป็นหน้าจอแบบ แปด นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ระบบเสียงสั่งภาษาไทย Sync สาม นั่นเองค่ะ เบาะค่ะ เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ แล้วก็ ในส่วนของเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ หก สปีดนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในแล้วนะคะ เดี๋ยวมาชมที่ห้องโดยสารกันนะคะสำหรับห้องโดยสารนะคะ ก็บอกได้เลยค่ะว่าใหญ่โตนะคะ แล้วก็กว้างขวางนะคะ เดี๋ยวอวยพรพาชมอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาชมตรงห้องโดยสารกันนะคะ ห้องโดยสารนะคะ ก็กว้างนะคะ แล้วก็เหมาะนะคะกับที่นั่งนะคะ ก็คือได้ทั้งสองที่นั่งรวมทั้งเพิ่มเติมสามที่นั่งเลยนะคะ แล้วก็จะมีช่องต่อไฟนะคะที่เป็นปลั๊กนะคะ สิบสอง โวลต์นะคะให้ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชมทั้งภายนอกและภายในของรถรุ่นนี้แล้วนะคะ บอกได้เลยค่ะ เอ็กซ์ แอล ที Gear Auto ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ กับเครื่อง สองจุดสอง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ คู่หก สปีดนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ อยากปรึกษาทักมาที่หน้าเพจของอวยพร หรือ inbox มาหรือโทรมาที่ ศูนย์ หก สี่ เก้า สี่ เก้า หก สี่ หก สาม ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ